stir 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 อก็กินสปาเกตตี้กันแล้วก็ Go. ให้กาแฟกินแล้วนะคะคอฟฟี่ครีมวับจากฟลอเรนซ์มาที่ตีซ่าแล้วนะคะวิวสวยบรรยากาศก็ยิ่งดี <laughs> Who teach us how to cook carbonara today? We see our We see our life Take the pancetta it Now 3 Okay, it's time It's the final test Will this guy make it? James he's taking the pot He's ready Look how fast he is He's trained for his whole life Look at this expertise He's insane

คอฟเฟ่คอฟฟี่ครีมก็คือน่าจะเจอในแค่อิตาลีเท่านั้นแหละอร่อย เป็นสแควรกลางเมืองนะคะเป็นสถานที่ hang out ของคนในเมืองนี้เลยแล้วก็วันนี้มันคืนวันศุกร์ด้วยคนเยอะมาก ทังทัวร์เลนแล้วนะคะมาที่มิลานแล้วคิดว่าน่าจะโชคดีแล้วแหละ